ครับมาตรการของหมู่บ้านบ้านหนองป่าแขมนะครับหมู่10ตำบลแม่กง นะครับ ก็จะมีการ คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูงสุด เข้มงวดนะครับ29จังหวัด ต้องมาถึงต้อง แจ้ง ผู้นำหมู่บ้านก่อนนะครับ แจ้งอสมนะครับประธานอสมผู้นำหมู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับแล้วก็ จะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยนะครับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อย เรามากักตัวที่ อำเภอนะครับ ที่อำเภอ เพื่อรอผลตรวจพอรอผลตรวจเสร็จเรียบร้อย ถ้าเป็นบวกนะครับทางอำเภอจะแจ้งทาง โรงพยาบาลมารับตัวนะครับแต่ถ้าเป็นลบต้องมากักตัวที่บ้านนะครับ ที่บ้านหรือว่าที่อำเภอนะครับแล้วแต่ความประสงค์ของแต่ละคนนะครับ ไปในจังหวัดอื่นนะครับก็ต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบก่อนนะครับผู้นำชุมชน ครับทีมงานผู้ช่วยทีมงานอสมทราบนะครับก่อน ที่จะเดินทางไปและเดินทางกลับ ครับจะได้มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน บ้านหนองป่าแขมทุกคนครับผม